กองทัพบกเดินหน้าจัดโครงการคืนความสุขให้ประชาชนแบบเวทีย่อยที่เกาะกลางถนนหน้าโรงพยาบาลราชวิถีให้ความบันเทิงทั้งร้องเล่นเต้นรำประกอบเพลงสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่สัญจรเตรียมจัดใหญ่ที่วงเวียนใหญ่และซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ เกิดเหตุดินถล่มทับสามคนงานหญิงชาวพม่าเสียชีวิตขณะปรับปรุงหน้าดินบนกำแพงของโรงแรมชื่อดังอ่าวมะขามภูเก็ตสาเหตุคาดกำแพงไม่ได้ตอกเสาเข็มแบกรับน้ำหนักดินไม่ไหวเร่งสอบเอาผิดผู้รับผิดชอบ เจ้าหน้าที่บุกยึดบ้านไม้สักมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านลำลูกกาปทุมธานีเจ้าของอ้างซื้อจากพม่าแสดงหลักฐานไม่ตรงสั่งห้ามเคลื่อนย้ายที่ลำปางยึดไม้แปรรูปจำนวนมากและอำพรางสร้างบ้านอีกห้าหลังที่อำเภอแจ้ห่มคาดนายทุนเตรียมนำส่งขายจีน
สนับสนุนโดย ไดมอนด์บลู ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิสตราพรุนพลัส วิตามินซี ครีมกันแดดสำหรับผิวหน้า โปรเมดซัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พลัส